ตกแมวเมื่อวานนะคะ ขาดแล้ว นอน ให้ เล่นกันนะคะแต่ละตัว ในทีอะ ฮะ มันขาดแล้วนะลูก อ่ะอ่ะ เล่นอีกแล้วอ่ะโอ้โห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  อือหืออือหือสนุกมากสนุกมากขาดแล้วสนุกมาก แม่เล่นด้วยวันนี้แม่เลี้ยงนะคะเพราะว่า คุณพ่ออยู่ข้างในนะคะพี่แก้มอยู่ในนู้นเพียว ผัดเวรกัน ไอ้ตื่น นะ โอ้ตกมันน้องตกน้องปอกคอหลุดอีกแล้วทำไมถอดเก่งนะคะ เฮ้ย ถอดปลอกคอเก่งกว่าเพื่อนเลยนะคะทำไมถอดเก่งอะ ฮะ ไอ้เต้าหมู น้ำหนักเท่ากันนะคะโตแต่น้ำหนักเยอะสุดนะคะในทั้งหมดสามคนเนี่ย สามตัวเนี้ยนะคะแต่ว่า แต่ว่าโตเตะอะ กับเดซี่อะขนเขาจะแบบไม่ฟู เหมือนต่อแตะนะคะต่อแตะเขาขนเขาจะฟูหน่อย ก็เลยดูตัวตันๆนะคะ ขนต่อแตะจะเหมือนฮารุโตะตอนเด็กอะค่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อือหือสนุกเขาแหละเดี๋ยวดูดูดูอ่ะโอ้โหวิ่งขึ้นวิ่งลง การดีวันนี้น้องหนึ่งเดือนวันนี้วันที่เจ็ดเนาะสองเดือนกับอีกสามวันอายุสองเดือนกับสามวัน ตัวเบอร์เยอร์กันแล้วนะคะ ก็ไม่ได้โตกว่าแมวทั่วไปนะคะก็ตัวเท่าๆแมวแมวพันธุ์ทั่วไปอะค่ะ มันเดินหนีทวดกันเก่งเหลือเกินมันโดนหนีทวดกันเก่ง หือ ตุ๊กตาไปไหนหมดอ่ะ หือเดี๋ยวซี่จุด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 เดี๋ยวซี่นะเหมือนพี่เตรียมตอนเด็กมากเลยนะคะ เฮ้ยลูกเอ้ย แล้วตาสีออกไวมากนะคะตาออกชัดตั้งแต่เดือนนึงว่าเป็นสี copper แน่ๆสีเหมือนพี่เตี้ยมนะคะสีส้มๆอ่ะ สีเหมือนพี่เตี้ยมกับแม่ตุ๊กตานะคะเด็กแต่พอโตมา สีตาเขาจะปรับเรื่อยๆนะคะตามอายุเขานะคะก็จะชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ชอบปีนนะคะนักปีนนักปีนของบ้าน อือหืออือหือสนุกสนุกสนุก เตี้ยมไม่ได้ออกมาเล่นกับลูกเลยนะคะอ่ะปล่อยนะคะลองปล่อยปิดปล่อยพี่เตี้ยมออกมานะคะ จะขี่เมียจะขี่เมียอย่างเดียวมาออกมาที่ ฮะ กินเยอะ อ่า ลงมาที่ ลงมาเราอ่ะ เอ้า แม่ตาตาไปแกล้ง ใครขึ้นไปข้างบน โอ้โหโอ้โหดูเวลาเจอกันนะคะ ต้องแยกนะคะ อยู่ในสายตาคุณยายตลอดนะคะ นอน นอน เล่นอีกแล้ว ดูนะคะ เมื่อก่อนลงไม่ได้เลยนะ ดูตอนนี้สิคะพี่ๆ เมื่อก่อนน้องเอาหัวลุด เอามุดลงไปได้ทั้งตัวเลย พอโตมามุดไม่ได้แล้วนะคะ หนึ่งเดือนผ่านไปไวเหมือนโกหก อือหือ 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 ไอ้เต้าหมี ไอ้เต้าลูกหมีสองตัว เป็นผู้หญิงที่คนละ นิสัยคล้ายๆกันนะคะ ก็คือซนๆเหมือนกัน แต่ว่าหน้าตาเขาอะเดซี่เขาจะออกหน้าตาแบบมุ้งมิ้งหวานๆเหมือนเมโลดี้อะค่ะ แต่เดซี่อะตัวแสบเลยนะคะ โวยวายก็เก่งนะคะ มีมมากอะเดซี่เป็นแมวมีมีมอะค่ะ เป็นแมวแบบ ไม่ได้ขี่ไม่ได้อะค่ะ เออคาบไปคาบตุ๊กตาไป เออ เวลาไม่ให้ขี่น้องจะคาบตุ๊กตานะคะ อืม ไปคาบตุ๊กตาเลี้ยงลูกไป ไปเร็วนู้นไปเล่นกับลูกนู้น ไปเล่นกับตาแต่ตรงนู้นไปเร็ว เออ ไม่ต้องโวยวาย ไม่ต้องโวยวาย หืม เดี๋ยวเล่นกับตาแต่นู้นไป หืม คาบตุ๊กตาขี่เมีย พี่เตี้ยม ลูกสามแล้วนะลูก นู้นลูกโตแล้วนู้น อ้ายเจ็บหัว ยายเจ็บหัวกับน้องเหลือเกินนะคะ พี่เตี้ยมนุ่นนุ่นนุ่นเดซี่เดซี่เดซี่แสนเดซี่อยากรู้อยากเห็นโดดแล้วนะอ่ะโดดโดดโดด คาบตุ๊กตาขี่เมีย เบิร์ดคำซีว่าวนะคะ ไม่รู้ตีแหลงไหนแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าตีแหลงพันพลือ น้องตีทำพลือวันนั้น ไม่รู้มีลูกมาได้ยังไงนะคะพี่ๆ คุณยายก็งงเหมือนกันนะคะ งอคอก็ไม่งับ เออ ไม่ได้ ตุ๊กตาก็อ่อยเต็มที่เลย ไม่ได้ เผลอไม่ได้นะคะ ต้องคอยดู ดูมันทีอะขนาดมันไม่ได้งับคอนะคะ ขนาดมันไม่ได้งับคอ มันยังขยันขนาดนี้นะลูกโตแล้วเตรียมดูทีอะ เฮ้ยลูกเอ้ยไม่ได้